ดูสิ เหมือนภูเขาไฟเลย
ชอบตรงโคนต้นไม้นี่แหละ
จะรอดไหมเนี่ย วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะ โอ้โห ของเต็มเลยครับพี่น้อง ผมก็รู้ได้แล้ว
สามชั่วโมง
โอ้ยเหมือนภูเขาไฟเลยดูสิภูเขาไฟเลย เหมือนไม่เคยกินเลยอ่ะ
ก็กินตั้งหลายครั้งแล้ว
เออ มีคนเลียนแบบอยากกินด้วย
มันอร่อยไง
เปิดเปิดเปิดสิ เออ
รถติดเลยอ่ะ
เราไปตอนนี้เราย้อนกลับ เอ่อตอนนี้เรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าเซเว่น โอ้ยไปแล้วสมองสมอง อุ้ย เอาอันนี้ดีกว่า ซอสซาเรลเซล มีใครเอาโค้กเปล่า เอาโค้กขวดใหญ่หรือว่าเอาโค้กขวดเล็กนะ เอาโค้กขวดใหญ่หรือขวดเล็ก
ก็ไม่เอาไม่รู้เอาใหญ่ด้วยก็ได้
อ่ะ
นี่เหรอ
ที่บ้านหนูใช้อันนี้ โอ้ขวดใหญ่ ดีเลย ใหญ่จริง
เอาขวดเดียวเอาเก็บไปเลย
นี่เหรออืมอันนี้ก็ได้ โอ้ เอาน้ำอะไรแล้ว โอ้ของเยอะมากเลย ไม่เยอะหรอก
เอาโฟมล้างหน้า
มีอย่าง
ล้างหน้ามา
ปลา ปลา
ล้างหน้ามาแล้วใช่ไหม
สวย เยอะเกิน
เยอะเกิน
แม่ไปซื้อถ่าน
ผ่านยี่สิบ
นั่นน่ะ
ไหนอ่ะไปซื้อดิ
นู่น แม่ไปเลย
แม่เราซื้อมาแล้ว
เออ
ช้างเดินข้ามข้างบน เดินข้ามข้างบนนะ ไม่ใช่ข้ามข้างใต้ ข้างบนเป็นทางช้างเดิน แล้วรถก็ข้ามข้างใต้จะได้ไม่รบกวนช้าง เออ
คนเต็มเลย ใส่สูทแป๊บ ก็ โอ้ยใส่สูทแป๊บนึงเนาะ อยู่ไหน ไปแล้วดูสิ ที่นี่นะจะอยู่แถวๆเขาใหญ่นะครับ สวยมาก พูดแต่คนเยอะมากเลยนะ
อุ้ยมีจิ้งเหลนอะไรด้วย
น้องดาว
กดถ่ายเลยได้ไหม
เนี่ยเอาบอสสักชื่อตรงนี้เลย
ถ่ายรัวๆเลยพี่กุลกดแบบกดรัว
เนี่ยสะพานเนี่ยที่เขา
อ๋อ
ฮะ
โอ
ๆกดถ่ายรัวๆ
้
เนี่ยสะพานเนี่ยที่ถ่าย
เลยพี่กุล ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
ตอนนั้นเราตั้งกล้องถ่ายเนี่ย ใช่ไหมเขาที่มีพระเนี่ยเหรอ
เมื่อกี้ยังสิบแปดนาทีเลยอยู่นี่อยู่ เป็นจบ
ไม่ลงไม่ได้กลัว
ให้ไปอุ้มไหมลูก
ไม่กล้าลงไว้เสียวแม่งขึ้นอีก เดี๋ยวตั้งท่าโอ้โหลงไม่ได้ มันจอดนี่ก่อนนะ
เออจอด
หมาแม่งนอนสองสองตัวเลยอะ มันจะหลบให้ไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
มองไม่เห็นหมาหมามันไม่หลบอ่ะ หมามันนอนอยู่ โอเค ไป ลงกัน
คนยังเยอะอยู่เลย โอ้ยทำไม ทำไมน้องไม่อาบน้ำเลย โอ้ สวย
ตรงไหนไม่
ไปกาข้างล่างเหรอแม่
ไม่เอาตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้
ว่าตรงเนี้ย
ฮะ
เนี่ยมันมองเห็นตรงนี้เลยดูดิ
อืมใช่เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงไหน ตรงนี้คน
แล้วตรงนู้น
เย็นด้วย
ตรงนี้อยู่บ้านพักแล้วถ้าคนพักบ้านพักก็จะเสียงดัง
อ๋อ
แต่ถ้าตรงนู้นก็สวยลองลองเดินไปดูดิตรงนู้นก็สวย
เรา
มันเดิน
นะ
ขับรถขับรถลงไปได้เหรอ
ไปก่อนไหม
ขับรถลงไปข้างๆเนี่ย
มันร่มเลยกลางวันไม่ค่อยร้อน
อืมหมา
ตรงไหนดีวะ เนี่ยตรงตรงต้นต้นมะม่วงนะ
อืม
มะม่วงทั้งปอง
<laughs>
น่าจะได้ เนี่ยอย่างถ้าอย่างเงี้ยไม่อยากจะว่าพอกลางวันมันจะร้อนเลยนะ
ใช่
หาตรงโคนต้นไม้ แต่อยู่คืนนึงแล้วเราคืนเดียวแล้วก็ไปคืน
ทุกอย่าง
เนี่ยตรงเนี้ยตัว ต้นมะม่วง
ก็ค่อนข้างจะขนของไกลอยู่
ไม่ขับรถมานี่เลย
อ๋อตรงนี้ก็ได้นี่นะ
เดี๋ยวขับรถมาจอดนี่
อ่า โอ้ เย็น
ที่นี่ ดูสวยว่ะชอบตรง
ใช่
สี
โคนต้นไม้นี่เลย
่
ดังด้วย
ไม่เพราะพรุ่งนี้พอสายๆแล้วเราก็ไปที่
โอ้ เย็น ดีที่เอาเสื้อแขนยาวมาหลายตัว คนยังเยอะอยู่เลย
เอาเชือกขึงเต็นท์นะไม่ให้ เดี๋ยวพอดึง คนมาช่วยกางเต็นท์กันหน่อยเอาอันนี้ไปเอาเชือก
อันอันนั้นยังไม่ มันไม่ได้ผูกกับเต็นท์
ต้องคุมอีกทีก่อนป่ะ
มันผูกกับ ไอตัวผ้าใบข้างหน้า
อ้าว
ไอตัวที่มันคุมกับเต็นท์นะไอตรงเนี้ย
เอาเหรอ
อืม
อ๋อนั่นนี่ก็ต้องตอกเลยดิ
ใช่ ค้อนอยู่นี่
น้ำเดือดขึ้นนี่ อ๋อนี่เราก็ล็อกให้เลยนะ
เนี่ยพ่อ
ไฟชีสเหรอ
ใช่ มันจะเขินกับอันนี้อย่างเดียว
แต่มันให้ซื้อกับไปตั้งหลายอันนะ
ตอนนี้ก็ได้ ขึ้นเต็นท์เสร็จแล้ว แล้วก็เหลือแค่ ไฟชีตอย่างเดียวนะครับ อันนู้นก็
เออนี่ต้องใช้ไฟชีส
กำลัง ทำ
อ๋อจริงเหรอ
อ่า เรียบร้อยล้มแล้ว
หันหน้าออกมาเลยใช่ไหม
ใช่
พระอาทิตย์ขึ้นทางนั้นเหรอ
ไม่รู้
ใครเก็บเขาที่แล้วทำไมไม่
อ๋อพระอาทิตย์ตกตรงนี้
ไม่มัดปมเงื่อนลูกเสือวะแม่งมัดกับอันนี้เลย
มันก็ต้องขึ้นตรงนี้
โอเค หลังต้นหลังภูเขาน่ะบาง
ใช่ ใช่ตรงนั้น
เจริญ
ขึ้น
คิดว่ามันจะขึ้นตรงนั้น ถ้าขึ้นตรงนั้นคือสวยเลยนะ
ก็ต้องดูนี้ว่ามันจะตกอย่างนี้แล้วมันก็ขึ้นตรงนู้น จะรอดไหมเนี่ย
เสาอีกอันหนึ่งอ่ะ
มันแค่สองอันก็พอนี่แม่
แล้วที่เหลืออันนี้ก็
อันนี้ก็ใช้ไอ้นี่
ก็โล่งไง ค่ายลูกเสือเหรออันเนี้ย
ใช่ เป็นทำเป็นสามเหลี่ยม
คุณเดินไปเอาเชือกอันนี้หน่อยดิไอ ไอเชือกที่ซื้อมาใหม่อ่ะ
อู้ตรงนั้นสวยจัง เดี๋ยวไปเอาเชือกให้แม่ก่อน อยู่ นี่ เนี่ย นี่ไง สีแจ๊สเกิน
มือว่างไหมสองมือ เดี๋ยวต่อมือแม่นะ มานี่มา มานี่มา ทำไม
โอ้ ข้างในกว้างมาก อ่า อันนี้เราก็เปิดหน้าต่างไว้
เปิดให้ลมเข้าก่อน จะได้ไม่ร้อน
ใช่
โอเคแมลงไม่มีหรอกเปิดได้เลย
อันนี้ห้องหนึ่งก็นอนได้สองคน
สอง
อันนี้มีสองห้อง
ขอลม
มันเอนนะพอไหมล่ะ เออ
พอถึงนี้ดู เออช่วยทำ
แม่ก็เอ็นอยู่ดี
<laughs> นั่งดีกว่าไหม กลางดูซิของใหม่นี่มัน จะเท่าอันเก่าไหม ฮึบ โอ้ ทำไมมันเล็กจังเลย
มันนั่งได้เนาะ แต่แต่อย่า
อันเล็กจัง
มานี่นี่มากึ่งข้างนี้นิด
สไลด์ ลื่นลงไปเลยจ้ะ
เล็กจริง
แล้วแล้วมันไม่มีตัวพิงข้าง
นี่ปอ
ใช่อืม
อย่างนี้ดีกว่า
หาก็ลอง ไอ้ แม่นั่งอันนี้ได้ไหมเนี่ย
เอาไว้ให้วิลเลียม
อันนี้มัน อันนี้มันเล็กอะหนูว่าแม่น่าจะนั่งไม่ได้
อ่ะ
แม่ไปนั่งอัน
ไหนเชือกสีส้มอ่ะ มาดิ
มานี่มาผูกนี่มา
หนักไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดตอนทำ
อ่า สบาย
แต่เราลายบังแดด
เอาไว้ วางของ
ใช่เอาคือโชกุนกลางเลยของใหม่
มันจะไปยากอะไรหนูก็กางได้ ยากก็ได้ ยากแหละ
อุ้ยเป็นไม้เหรอ
ทำไมอ่ะไม่ชอบเหรอ
อ่ะ ไม่รู้
ก็ลายไม้ไงที่
พี่คุณ
เอาปอกลางเหล็กเยอะไป
อ๋อเหรอ
เอาตรงกลางก่อนยึดตรงกลางก่อน เว้ยอันนี้เอาไว้ใส่ขนมใส่อะไรข้างใต้โต๊ะได้ด้วยนะ
เอาไว้คลุมหัวปอ
ไหนลองดิ
คุณพี่คะ
อืม
อ่ะ
ก็มาคุมโทนใช่ไหมเนี่ย ฮะ
แต่มันก็ยังไม่คุมโทนอยู่ดี เอาสูงแล้ว
ประมาณ
เวลาใส่ของมันจะใส่ยังไงอะแม่
เอาก็นั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ก็ยัดเข้าไป
ยัด
หรือไม่ก็อย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอด
ไก่ทอดที่ใส่พริกไทยความหอม
ไก่ทอดพริกไทย และตอนนี้เราก็ได้จัดของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ ก็รกอยู่ดีเสร็จแล้ว
ก็ได้หมดไง
วันนี้ข้าวเที่ยงมีสามอย่างมี
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ไข่เจียว
ไข่
ฮะไข่ดาวเอ้ย
อมน้ำมันกับไข่ไม่อมน้ำมัน
ไข่เจียวถูกแล้ว แล้วก็ส้มตำปลา
อ๋อ
เดี๋ยวคุณต้องบอกไข่อมกับไม่อมน้ำมันด้วย
มีทั้งไข่ อันนี้ไข่อมน้ำมัน
มีสองฝั่ง
อันนี้ไข่ไม่อมน้ำมันถามว่ากินอันไหน
อ่า อ่า กิน
กินหมดเลย
ใครอยากอ้วนก็กินฝั่งอมน้ำมัน
แล้วพ่อจะกินฝั่งไหน
กินแม่งสองฝั่ง
หมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย
หิว
ส้มตำว่าอะไรนะเปรี้ยวปรากฏว่า
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีหลายห้อง อันนี้ก็ ที่ล้างมือ ส่วนตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ มีตั้งสามซิงค์ และนี้ก็คนล้างจาน เวลามากางเต็นท์ เต็นท์เราก็จะอยู่ โซนๆตรงนู้นนะครับ ตรงนู้น จ่ายของเราจะอยู่ตรงนู้น แล้วก็เดินมา ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำกับเนี่ยที่ล้างจานประมาณนี้ ตอนเช้าก็ ลมก็จะแรงๆแล้วก็ เย็นนะครับ ตอนคืนนี้จะหนาวเลย ท้องฟ้าสวยมาก อืมอืมเดี๋ยวเรามาพักที่นี่คืนหนึ่งนะครับ นี่เสร็จแล้วชาบู
ไก่ไข่
ชาบูแหละไทยเกาหลี
ไทย
ลูกครึ่ง
ลูกอ่ะลูกครึ่งก็ได้
ไทย
อันนี้วุ้นเส้น
หยิบไข่ให้หน่อยดิ
อืม
ใช่ไหม
ลืมไปเลยว่ามีเสื้อตัวนี้อยู่
นี่มันเสื้อแม่
ก็แค่ลืม
อันนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
ไล่รวยรินวังน้ำเขียว
ตอนนี้กำลังนั่งเฉยๆอยู่กับที่ แล้วก็กำลังหาที่พักที่จะไปต่อพรุ่งนี้นะครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ ตอนนี้คือ สวยมากเลยนะครับ ดูสิ อากาศเย็นมาก ตอนนี้เรากำลังถือจานไปให้พ่อล้างจานนะครับ ดูสิ ตัวใหญ่อยู่นะ
เพราะว่าไม่ต้องซื้อแล้วโต๊ะกับข้าวนะทำอย่างนี้นั่งมานั่งกินเลยสบายเลย
ข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับ
อร่อยอย่าง
ข้าวต้ม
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 ข้าวต้มอร่อย
โอ้ แดดออกดีจังเลย
ก็อ่ะ
มะม่วงอยู่สาย
สั่งมาแล้วข้าวต้ม อร่อยเปล่าปอ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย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 
อร่อย
ทำจากผงชูรส
อืม
หรือคือ
ร้อน <laughs>
โอเคครับไปพ่อแม่ลูกครับ
โค้กอะพ่อโค้ก
เอาเอาอ่ะเห็นชูขวดนั้นนึกว่าจะกินขวดนั้น แล้วเรามีของดี น้ำแข็งละลายหมดแล้ววะเย็นไม่ฉ่ำว่ะ
ยี่สิบหกธันวาสองห้าหกสี่
โอ้นั้นยังอยู่ นั้นดอกดอกเจ้ายังอยู่
ตอนนี้เราก็กำลัง เก็บของที่จะไปที่ต่อไปแล้วนะ